ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของ อุปกรณ์ในการสลายการชุมนุม โด่งดังเหลือเกินครับตั้งแต่โน่นและย้อนกลับไปประมาณ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ที่ฉีดกันหน้าสยามสแควร์สยามพารากอนจำได้ไหมครับฉีดน้ำกันรถที่เหมือนรถดับเพลิงอ่ะสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะคุณผู้ชมอ่ะเราไปดูพร้อมกันนะฮะ รถคันนี้เป็นรถที่ เรานั้นจัดซื้อโดยใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยแหละฮะ ราคาทั้งหมด ยี่สิบห้า บาทมาจากบริษัทจีโน่มอเตอร์สของประเทศเกาหลีใต้ประเทศเกาหลีใต้ผลิตรถยนต์แบบนี้แล้วส่งออกหนึ่งในนั้นลูกค้าของเราก็ลูกค้าของเขาก็คือเราก็คือประเทศไทยเรามาดูครับรถฉีดน้ำแรงดันสูงชื่อเขาเรียกชื่อเล่นว่าจีโน่แต่จีโน่นี่คือชื่อชื่อรุ่นของมันแล้วก็ชื่อบริษัทที่ผลิตด้วย เรามาดูศักยภาพของจีโน่กันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับว่าจีโน่นั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง เอาข้างนอกก่อนนะ จีโน่เนี่ยเป็นรถที่ไม่ได้เหมือนรถถังหุ้มเกราะนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะทนต่อ การยิงอ่ะคือกระสุนที่ มากกว่า เก้า มอมอขึ้นไป นะฮะอันนี้ทะลุได้ แต่กันกระสุนพูดง่ายๆว่ากันกระสุนบางประเภท กันได้ แล้วคุณสมบัติเบื้องต้นของมันคืออะไรอ่ะเรามาดูกันก่อน item ที่เป็น item ที่โด่งดังที่สุดผมใช้คำว่า item นะฮะคือ item สองตัวนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าสองตัวนี้คือกระบอกฉีดน้ำความดันสูงซึ่งถามว่าความดันสูงแค่ไหนสูงมากแล้วถามว่าที่คุณเห็นมาตลอดการใช้อะที่ประเทศไทยเนี่ยใช้แรงดันสูงที่สุดหรือยังต้องบอกว่ายังไม่ถึง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า แรงที่สุดเนี่ยเขาฉีดได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะฮะ นอกจากนั้นตัวกระจกด้านหน้า มีแผงกั้น คุณไม่มีทางที่จะทำลายกระจกได้ คุณไม่สามารถที่จะยิงปืนทะลุตะแกรงแล้วไปโดนกระจกแล้วกระจกแตกไม่ฮะเป็นกระจกที่ป้องกันกระสุน จริงๆแล้ว ตัวรถด้านล่างก็สามารถที่จะกันแรงระเบิดได้ประมาณหนึ่ง แต่ไม่ใช่ระเบิดขนาดแสวงเครื่องที่คุณเห็นกันในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่นะฮะกระบอกฉีดน้ำฉีดได้ไกล หกสิบห้า เมตรบรรจุอะไรได้บ้างในน้ำในน้ำนั้นสามารถที่จะใส่น้ำเปล่าปกติแล้วฉีดให้กระเด็นจบ หรือว่าน้ำผสมสารเคมีบางอย่างซึ่งสารเคมีนั้นก็ไม่ทราบว่าสารเคมีอะไร หรือว่าผสมแก๊สน้ำตาลงไปก็ได้อันนี้โดนแล้วแสบตา เหมือนว่าเราโดนควันจากแก๊สน้ำตานะคุณแต่อันนี้เขาเจือมาในน้ำ จะได้ไม่ต้องยิงเป็นเหมือนลูกระเบิดควันแก๊สน้ำตาออกไปรวมถึง ถ้ามีไฟลุก ผู้ชุมนุมบางประเทศจุดไฟฮะ รถคันนี้สามารถยิงโฟมดับไฟได้ ยิงโฟมดับไฟแต่เราไม่เห็นในคราวนี้นะฮะเรามาดูครับตะแกรงกระจกตรงนี้นะป้องกันกระจกรอบคันกระจกกันกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอลงไป และตรงนี้ฮะ เป็นที่เคลียร์สิ่งกีดขวาง ไม่ว่าข้างหน้าจะมีหีบเพลงไม่ว่าข้างหน้าจะมีรถไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่หรือรถเล็กไอตัวนี้สามารถแหวกทางได้หมดแหวกทางได้หมดแหวกทางได้หมด นะฮะ ล้อรถครับเป็นล้อรถกันกระสุนเอาปืนยิงเท่าไหร่ก็ไม่แตกฮะมีคนพยายามเอาปืนยิงก็ไม่แตกมีคนพยายามเอาปืนยิงไม่แตก หรือแม้ว่าจะไปเจอกับอะไรก็ตามแล้วทำให้มันรั่วหรือมันแตก อาจจะมีได้ก็ยังสามารถวิ่งต่อไปได้อีกห้าสิบกิโลเมตรเป็นอย่างต่ำคุณผู้ชม เอาคราวนี้เรามาดูอีกมีอะไรอีก <coughs> ล้อกันกระสุนมีแล้วใช่ไหมครับ ด้านข้างของตัวรถคุณดูนะฮะเพราะว่าบางประเทศนั้นมวลชนหนาแน่นมากฉีดน้ำด้านบนอย่างเดียวไม่พอรูตรงนี้ของรถเป็นรูฉีดน้ำฮะ แล้วน้ำสามารถที่จะฉีดออกมาได้เป็นแรงดันสูงเช่นเดียวกันเหมือนเหมือนกับตัวด้านบน เครื่องปั่นไฟในตัว ติดเครื่องปั่นไฟด้วยในกรณีที่ต้องใช้ยามฉุกเฉินด้านหลังจะไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ถังบรรจุน้ำนี้บรรจุได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร และตัวที่สำคัญคือตัวนี้ตัวนี้ แท่นนี้ แท่นนี้คือแท่นยิงแก๊สน้ำตาปกติเวลาตำรวจยิงแก๊สน้ำตาตำรวจยิงตุ้มได้หนึ่งลูก ทีละลูกแล้วก็ใส่ใหม่ทีละลูกบรรจุใหม่ทีละลูกยิงแบบนี้แต่แท่นนี้สามารถยิงแก๊สน้ำตาได้ครั้งหนึ่งคือเจ็ดลูกยิงตุ้มเดียวอ่ะออกไปเจ็ดเลย แล้วมีแท่นแบบนี้อยู่ประมาณห้าแท่นอยู่บนหลังคา แล้วต่อจากนั้นก็จะมีเครื่องขยายเสียงครับคุณผู้ชมครับนี่คุณดูเนี่ยนี่นะนี่คือสมรรถนะของมันนะแล้วผมเชื่อว่าจะถูกใช้ต่อจากนี้เป็นต้นไปถ้ามีเรื่องของการสลายการชุมนุม ต้องได้ใช้ต่อไปอย่างแน่นอนเพราะซื้อมาหลายคันพอสมควรเอาคราวนี้ เราทำความรู้จักกันอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของเครื่องขยายเสียงหรือว่า แอลแรด ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นอ่านคำนี้เป็น accent ภาษาอังกฤษนะฮะ แอลแรด นะฮะอยากกรุณาอย่าอ่านเป็นภาษาไทยเพราะดูเหมือนว่าอ่านแล้วเหมือนโดนด่ากันนะฮะ แอลแรด นะฮะ แอลแรด แอลแรด เป็นเครื่องส่งคลื่นความถี่สูง คลื่นความถี่สูงแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบลความถี่ระดับนี้เป็นระดับที่มีอันตรายต่อแก้วหูของมนุษย์ ส่งเสียงได้ไกลถึงสามกิโลเมตรไกลมาก กำหนดทิศทางของเสียงเจาะจงเป้าหมายได้ พูดง่ายๆว่าเวลาคุณยิงเสียงไปคุณสามารถกำหนด target ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าปล่อยเสียงออกไปแบบเครื่องขยายเสียงปกติธรรมดาตามงานคอนเสิร์ตถูกไหมฮะอันนี้เจาะจงว่าถ้าคุณอยากจะยิงไปที่คนคนนี้คุณยิงได้ คุณทำให้เสียงเข้มที่สุดเข้าไปในหูเขาได้เลย แล้วคุณกำหนดระยะกว้างหรือแคบของเสียงได้เวลาคุณยิงออกไปคุณอยากจะยิงเป็นเหมือนลำแสงตรงๆไปที่คนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคุณยิงได้หรือคุณอยากจะยิงให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งกลุ่มมากันร้อยสองร้อยคนได้ยินหมดคุณก็ ถ่างสัญญาณให้กว้างขึ้นทำได้หมดเลย อันนี้มีใช้มาตั้งนานแล้ว มีใช้มาก่อนที่เราจะมีรถน้ำอีกนะฮะเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สามารถซื้อแยกได้แล้วราคาไม่ได้แพงมาก นะฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมดูสิครับหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลยี่สิบเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดเดซิเบลห้าสิบเมตรเก้าสิบห้าเดซิเบลสองร้อยเมตรและแปดสิบแปดเดซิเบลห้าร้อยเมตรคือยิ่งไกลเสียงก็ยิ่งเบาลงเบาลงแต่ว่าในระยะใกล้ยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรอันนี้อันตรายมากหูอาจดับได้แต่นานๆจะใช้ทีไม่ค่อยได้เห็นใช้แล้วเวลาใช้เนี่ยบางทีเราไม่ได้เห็นว่าวิธีการใช้เป็นอย่างไรมันไม่ชัดเท่าตอนฉีดน้ำคราวนี้คุณผู้ชมครับหลายคนก็เคยดูมาแล้วเคยฟังมาแล้ววันนี้ ผมไปทั้งทีผมพาคุณผู้ชมเจาะลึกเข้าไปถึงด้านในของรถฮะ คุณผู้ชมดูครับ นี่คือด้านในของรถฮะ ด้านในของรถเนี่ย นี่คือแผงควบคุม แผงควบคุมทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ซึ่งอยู่ด้านหลังคนขับ และผู้ช่วยคนขับ คุณดูนะผู้ช่วยคนขับคนขับอยู่นี่เห็นเห็นช่องแอร์ไหมคนขับจะอยู่ตรงนี้ และมีผู้ช่วยคนขับอยู่อีกฝั่งนี้ อยู่ด้านหน้าเครื่องเครื่องนี้จะตั้งถัดเข้ามาอีก ถัดเข้ามาอีก แล้วคราวนี้จะมีนายตำรวจอยู่ประจำเครื่องตรงนี้ สามนายด้วยกัน นายที่หนึ่งคือ นี่ฮะ จับเหมือนเครื่องเหมือนเหมือนกับเวลาคุณขี่เครื่องบินน่ะ จับโยกจับซ้ายจับขวาเป็นเครื่องบังคับ กล้องฉีดน้ำ หรือว่าไอ้ท่อฉีดน้ำด้านบนหมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาจะฉีดไปทางไหนก็ได้เจาะจงตรงไหนก็ได้แล้วภาพเนี่ยมันจะมาขึ้นบนจอนี้ฮะ ว่าจะยิงไปที่ไหนยิงไปที่ไหนยิงไปเห็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเห็นชัดมาก กับตัวที่สองก็เป็นตัวฉีดน้ำทางด้านขวามือ และที่สำคัญก็คือนอกจากนั้นบนหลังคาของรถที่ว่านั้นมีกล้อง ซึ่งเป็นกล้องที่สามารถซูมได้ไกลมากแล้วเห็นรายละเอียดได้ชัดเจน ดังนั้นประเภทที่ว่าฉีดสเปรย์หน้ากล้อง เป็นกล้องวงจรปิดทั้งหลายไม่ต้องห่วงอ่ะเพราะว่ารถคันนี้มีกล้องแล้วเป็นกล้องที่พิเศษ นะเป็นกล้องที่มีลักษณะที่พิเศษมากกว่ากล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ตามที่ต่างๆทั่วไปและคนสุดท้ายที่นั่งอยู่คือผู้บังคับบัญชาการสถานการณ์บนรถคือเป็นนายตำรวจระดับสูงที่รับคำสั่งมาจากกองบัญชาการอีกทีหนึ่งว่าจะให้ยิงเมื่อไหร่ จะให้ยิงตรงไหน หรือจะให้ยิงอย่างไร นี่ นี่ฮะแผงระบบควบคุม อุปกรณ์ต่างๆในการใช้งาน ดูภายนอกตัวรถตัวควบคุมกระบอกฉีดน้ำตัวควบคุมกล้อง ผู้บัญชาการเหตุการณ์คนนี้ใหญ่สุดฮะ นั่งบงการอยู่ในรถสั่งให้ยิงทิศไหนคนบังคับกระบอกฉีดน้ำคนบังคับกระบอกฉีดน้ำอันนี้ด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายมีพลขับแล้วก็ผู้ช่วยพลขับนี่คือทั้งหมดทั้งปวงที่ผมหามาได้แล้วก็บอกเลยนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นภาพจริงเป็นของจริง เพราะว่า ย้อนกลับไปตอนที่ประเทศไทย ได้มีการนำเข้ารถคันนี้คันแรก ตำรวจตอนนั้นก็โอ้โหเอารถคันนี้มาฝึกกันอย่างมันแล้วรีวิวมีรีวิวเต็มไปหมดเลยฮะ จริงๆหาดูได้ใน YouTube นะฮะว่ารถคันนี้ทำอะไรได้บ้างสเปคมันคืออะไรบ้างคราวนี้พอพูดถึงเรื่องนี้เรามาดูข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการสลายการชุมนุม รถคันนี้มาจากเกาหลีใต้ล่าสุดมีข่าวมาจากเกาหลีใต้ครับสมาชิกองค์การภาคประชาสังคมของเกาหลีใต้ครับคุณผู้ชมครับได้ออกมาประท้วงในกรุงโซลของเกาหลีใต้นั่นแหละแต่เด็กกลุ่มนี้ก็เป็นเด็กที่สนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยของบรรดากลุ่มราษฎรหกสามด้วยนะฮะแต่ด้วยความที่เด็กกลุ่มนี้เขาเห็นว่า ทำไมเกาหลีใต้ต้องเป็นต้นทางของความรุนแรงที่ก่อให้เกิดการสลายการชุมนุม เขาคิดว่าการสลายการชุมนุมโดยใช้รถคันนี้ที่ผลิตในเกาหลีใต้นะมันรุนแรงเกินไปก็เลยออกมาชูสามนิ้วเหมือนเด็กไทยเลย แล้วก็บอกว่าเรียกร้องอยากจะให้เกาหลีใต้นั้นหยุดผลิตรถรุ่นนี้เสียทีเพราะไม่อยากจะให้ประเทศตัวเองนั้นเป็นประเทศต้นทางของรถรุ่นนี้ อามีอะไรอีกจากเกาหลีใต้ก็ลองดูต่อไปครับว่าจีโน่จะหยุดผลิตหรือเปล่าแดวูจะหยุดผลิตหรือเปล่านะฮะ รอดูครับว่าการเรียกร้องของทางเกาหลีใต้เขาจะเป็นผลหรือไม่อย่างไร คราวนี้ผมพาคุณผู้ชมข้ามทวีปไปผมพาไปที่ลอนดอนเลย ที่ลอนดอนเป็นเคสพิเศษจริงๆแล้วผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ฮะ การจัดซื้อรถฉีดน้ำสลายการชุมนุมของ สหราชอาณาจักรนั้นพิเศษกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปทั้งหมดนะฮะ ที่ลอนดอนเคยมีการประชุมกันแล้วตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมา ก่อนจะซื้อเขาจะไปสอบถามความเห็นของประชาชนก่อนครับเป็นการทำประชาพิจารณ์กึ่งๆการทำประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการที่ลอนดอนต้องมีรถฉีดน้ำลักษณะแบบนี้มาประจำการปรากฏว่าผลออกมาคนลอนดอนเห็นด้วยครับ กับการให้ซื้อ แต่มีปลออยู่ด้วยจุดจุดจุดปลอคืออะไรซื้อมาได้แต่การจะเอาออกมาใช้นั้นต้องได้รับการอนุญาต และการพิจารณาอย่างเพียงพอละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะนำออกมาใช้ อนุมัติเงินไปซื้อมา ซื้อมาปั๊บไม่ได้ใช้ฮะ จนมันเก่าจนมันกลายเป็นเศษเหล็กจนไอ้คันที่ซื้อมาคันแรกน่ะไม่ได้ใช้ไปซื้อ ล็อตต่อมาเป็นรถสลายการชุมนุมซื้อต่อมาจากเยอรมันเป็นมือสอง ก็เอามาจอดอยู่นั้นในเขตเทศบาลเขตของนายกเทศมนตรีลอนดอนก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้สุดท้ายขายเป็นเศษเหล็กฮะในปี สองพันแปด มูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์เนี่ยขาดทุนไปตั้ง สามแสน ปอนด์แสดงว่าอังกฤษนั้นไม่เคยใช้รถฉีดน้ำสลายการชุมนุมเลย อ้าวจะถามว่าแบบนี้เดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวแล้วจะซื้อมาทำไมถ้าไม่ฉีดถูกไหมแต่มันมีประเทศบางประเทศที่ใช้และใช้มากกว่าประเทศไทยผมพาคุณผู้ชมไปดูคลิปฉีดน้ำสลายการชุมนุมในการประชุม จี ยี่สิบ หรือว่า จี ยี่สิบ ที่เยอรมนีคุณดูนะฮะเป็นคลิปเลยครับ นี่ ฉีดน้ำแต่อันนี้คนละรุ่นกับเรา อันนี้เยอรมันใช้ของตัวเองผลิตเองฮะ ยิงแหลก ยิงแรงด้วย คุณดูว่าถ้ายิงแรงนะถ้ายิงแรงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกรณีต่อๆไปนะ ผมขอข้ามไปที่ตำรวจเยอรมันใช้รถฉีดน้ำสลายการชุมนุมอันนี้เป็นการฉีดแบบไม่แรงฉีดแบบโปรยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเยอรมันหน่อยตอนนั้นคนเยอรมันไม่พอใจเพราะว่าไปล็อกดาวน์เมืองเขาไม่อยากจะถูกล็อกดาวน์ว่าง่ายๆอ่ะอันนี้เป็นการฉีดแบบที่เราเห็นกันในประเทศไทยคือฉีดพ่นไปไกลๆเนี่ย เรื่องโควิดนะฮะคนไม่อยากถูกล็อกดาวน์นะครับฉีดพ่นไปพ่นไป คราวนี้ผมพาไปดูที่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีการชุมนุมหลายการชุมนุมเหลือเกินสองปีที่ผ่านนี่อันนี้ของจริง อันนี้ของจริงฮะ ที่ฝรั่งเศสนี่โหดนะฮะคือฉีดล้ม ฉีดให้คนปลิวออกจากจุดนั้นฉีดแบบ ฉีดแบบใช้ใช้ความดันสูงสุดเท่าที่รถพึงจะมีเปี้ยง ไปไกลเลยนั่นน่ะอันนี้คือฉีดเอาอันนี้เอาจริงเอาแรงจริงๆอ่ะเนี่ยอ่ะคุณก็ลองดูเทียบกับประเทศไทยอะไรยังไงแล้วแต่คุณผมเอาหลายๆแบบมาให้คุณดูว่าเออโลกนี้มันก็มีเราก็มี แต่ไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงคราวนี้ผมมีคลิปสุดท้ายจะให้คุณดู เป็นคลิปที่ผมบอกว่าไม่อยากจะให้เกิดและเป็นคลิปที่ ผมเล่าแล้วในจัสทุกความจริงนะฮะว่าคลิปคลิปนี้คือการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อกลุ่มพันธมิตรย้อนกลับไปเมื่อปีห้าหนึ่ง ตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีรถฉีดน้ำครับ อุปกรณ์ในการยิงแก๊สน้ำตาคือยิงมาจากตำรวจอย่างเดียว นี่ ครั้งนั้น แล้วการ สลายการชุมนุมครั้งนั้นของตำรวจกลายเป็นคดีความหลายคดีฮะ เป็นคดีความหลายคดีโยนอะไรไปก็ไม่ทราบ และคดีนี้ ผู้ชุมนุมกว่า สองร้อย ชีวิตรวมตัวกันไปร้องศาลปกครองสุดท้ายศาลปกครองตัดสินให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับ กำลังจะนำมาสู่ข้อสรุปแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่า ไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้เกิดความรุนแรงขึ้น นะฮะ ผมเคยเล่าให้ฟังไปในจัสทุกความจริงเช่นเดียวกันนะ ตลอด ห้า วัน สี่ วันที่ผ่านมามีวันหนึ่งวันไหนก็ไม่รู้อะจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยผมบอกว่ามีสิทธิ์ผิดกฎหมายกันทั้งคู่จะชุมนุมชุมนุมได้แต่มีกรอบของมันอยู่ถ้าเลยกรอบนั้นไปต้องโดนจับอันนี้ปกติเช่นเดียวกับการสลายการชุมนุมครับไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ชนิดไหนก็ตามจะแพงจะถูก แต่คุณเวลาจะยิงเวลาจะฉีดคงต้องทำตามยุทธวิธีและทำตามที่กฎหมายและหลักสากลนั้นอนุญาตให้ทำ บอกแล้วว่าผิดได้ทั้งคู่ แล้วก็ถูกได้ทั้งคู่ จะเผชิญหน้ากันจากนี้ต่อไปคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับขอร้องยังไงก็คงออกจากบ้านกันแล้วก็ชุมนุมกันตำรวจก็คงต้องสลายการชุมนุมแต่ขออย่าให้กลาย เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เกินไปจนมันต้องถูกบันทึกไว้ในหนังสือเรียนน่ะว่ามันกลายเป็นวิกฤตอีกครั้งสำหรับชาติ ไม่อยากจะให้ครั้งนี้เป็นเหมือน สิบสี่ ตุลา หก ตุลาหรือว่าพฤษภาธมิฬนะฮะ เอาแค่นี้พอแรงพอแล้วอย่าแรงไปกว่านี้ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ